สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel อ้อ Easy Crochet กันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะสาธิตวิธีการถักลายโครเชต์ง่ายๆอีกหนึ่งแบบนะ สำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆก็ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ลายนี้ไม่ยาก ค่อยๆถักตามไปทีละขั้นตอนนะ คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะ ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะจ๊ะ สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้สาธิตในคลิปนี้นะ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์นะจ๊ะ เป็น Summer Soft เป็นอะคริลิก 100% ขนาดเส้น 18 เส้นก็จะออกมาประมาณนี้นะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้ในการสาธิตครั้งนี้หลักๆแล้วพี่อ้อก็จะใช้ด้ามนี้นะ ด้ามสีน้ำเงิน หัวอยู่ที่ 1.0 มิล สำหรับเข็มโครเชต์นี้ก็แล้วแต่น้ำหนักมือของพี่ๆน้องๆแต่ละท่านนะ สามารถที่จะปรับให้เหมาะสมกับน้ำหนักมือของตนเองและขนาดของเส้นไหมที่ใช้ในการถักชิ้นงานต่างๆได้นะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน สำหรับลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะเริ่มต้นด้วยการถักเป็นห่วงนะ วิธีการถักเป็นห่วง เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่ก่อนนะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นโซ่สี่ พอโซ่สี่เสร็จแล้วเราก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงไปที่โซ่หลักแรก แล้วก็ปลด 1 ปลด 2 3 แบบนี้นะจ๊ะ 1 2 3 4 ห่วงที่ 2 นะ ปลด 1 ปลด 2 ปลด 3 ได้ 2 ห่วงละ 1 2 3 4 ห่วงที่ 3 ห่วงที่ 4 1 2 3 4 สำหรับจำนวนห่วงในการที่พี่อ้อจะถักสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันครั้งนี้ พี่อ้อก็จะทำทั้งหมด 13 ห่วงด้วยกันนะ พี่อ้อถักมาครบ 13 ห่วงแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวแรกกันนะ พี่อ้อจะขึ้นด้วยโซ่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำดับเบิลโครเชต์ลงในห่วงแรกที่เราเห็นเนี่ยนะจ๊ะ สามครั้งด้วยกัน ปลดหนึ่งออกมาก่อนนะ ดับเบิลโครเชต์ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็จะได้ลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อด้วยโซ่เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสร็จแล้วเราจะข้ามห่วงมาสองห่วง ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองข้ามไป ไปลงห่วงที่สาม เราจะทำซิงเกิลโครเชต์ตรงในห่วงนี้ทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะ ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่ต่ออีกเก้าโซ่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ข้ามมาสองห่วง ห่วงนี้ ห่วงนี้ แล้วก็มาลงห่วงนี้นะจ๊ะ ก็คือห่วงที่สามนั่นเอง ทำดับเบิลโครเชต์สี่ครั้ง หนึ่งแล้วนะ สอง สาม สี่ ได้สี่แล้วแบบนี้นะ ก็ถักโซ่ต่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าโซ่ เราก็จะข้ามไปสองห่วงแล้วลงห่วงที่สาม ทำซิงเกิลโครเชต์ห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่เก้า พอโซ่เก้าแล้วก็ห่วงสุดท้ายที่พี่อ้อทำไว้นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำดับเบิลโครเชต์ลงไปสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ที่สาม แล้วก็ครั้งที่สี่ แถวต่อไปคือแถวที่2นะ แถวที่2พี่อ้อก็จะขึ้นด้วยโซ่4แล้วเราก็พลิกกลับมา พลิกกลับมาแล้วเราก็จะทำ double crochet ลงให้ตรงกับหลักเดิมนี้ทั้งหมด 1 2 3 4 อีก3หลักนะ แล้วก็เพิ่มไปอีก2หลัก ใต้โซ่นี้นะจ๊ะ จะได้ตรงนี้ทั้งหมด6หลักด้วยกันนะ นับ1ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็หลักที่2หลักที่3หลักที่4เสร็จแล้วหลักที่5ลงในนี้เลย แล้วก็หลักที่6ต่อไปโซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะข้ามโซ่ตรงนี้มา1หลัก เราก็จะเหลือ1 2 3ทำลงไป single crochet 3หลัก หลักที่1หลักที่2หลักที่3เราก็โซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ส่วนตรง double crochet ตรงนี้เรามีอยู่4หลักแล้ว เราก็จะเพิ่มตรงนี้2หลัก เพิ่มหน้า2หลัง2 4 6ก็จะเป็นทั้งหมด8หลักด้วยกันนะ หลักที่1ก่อน เราเพิ่มส่วนหน้าก่อนนะ เพิ่ม2แล้วก็ลงให้ตรงหลักอีก4ต่ออีก2จ้ะเราก็จะได้ทั้งหมดเป็น double crochet ตรงนี้8หลักด้วยกัน ต่อด้วยโซ่9แล้วก็ single crochet ข้ามมา1หลัก single crochet ทั้งหมด3หลัก 1 2 3 3หลักแล้วก็โซ่9 2 3 4 5 6 7 8 9ถักโซ่9นะพอได้โซ่9แล้วเราก็จะทำ double crochet ลงด้านหน้าตรงนี้2ครั้งด้วยกันนะ2ครั้งหรือ2หลักก็ได้ แล้วก็ลงให้ตรงหลักเดิม อีก4เป็น1 2 3ลงในนี้เลยก็ได้หลักที่4นะ ทั้งหมดตรงลายริมนะตรงนี้เป็นลายริมลายจบแถวเราก็จะได้ทั้งหมด6หลักเหมือนกับตอนที่เราขึ้นแถวตรงนี้ต่อไปแถวถัดไปพี่อ้อก็จะขึ้นด้วยโซ่4เหมือนเดิม1 2 3 4ก็ทำ double crochet ลงไปทุกหลัก ตรงนี้ก็จะเป็น6แล้วก็บวก ตรงนี้อีก2หลักทั้งหมดก็จะได้8หลักด้วยกันนะนับ1แล้วนะจ๊ะ หลักที่2หลักที่2แล้วนะจ๊ะต่อไปหลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7แล้วก็หลักที่8โซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ single crochet ลงไป1หลัก ต่อด้วยโซ่9 4 5 6 7 8 9สำหรับ double crochet ช่วงนี้นะเราก็จะเพิ่มหน้า2หลัง2เดิมเราจะมีอยู่8นะจ๊ะเราก็จะบวกอีก4คือหน้า2แล้วก็หลัง2เราก็จะได้ทั้งหมด12หลัก1 2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6 หลักที่7หลักที่8 9 10 11 12ต่อด้วยโซ่9 single crochet 1ครั้งลงที่หลักกลางนี่เลยนะ แล้วก็โซ่9 double crochet ลายที่จบเดิมนี้จะมี2 4 6มี6ใช่ไหมจ๊ะเราก็จะเพิ่มด้านหน้าไปอีก2นะก็จะเป็น8 1 2 3 4 5 6 7 8ได้ลักษณะนี้นะจ๊ะโซ่4พลิกกลับมา หลักตรงนี้ทั้งหมดก็จะมี8เดี๋ยวเราจะบวกอีก2ตรงนี้เป็น10หลัก นับหลักนี้เป็นหลักที่2นะ3 4 5 6 7หลักที่8อีก2หลัก หลักที่9หลักที่10 จะได้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็โซ่3โซ่3แล้วนะจ๊ะ double crochet ลงส่วนหน้าตรงนี้2หลัก หลักที่1หลักที่2แล้วก็อีก5หลัก ที่เราเพิ่มนะ1 2 3 4 5พอได้5หลักแล้วเราจะขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ข้ามมา2หลักมาลงหลักที่3 1 2 3 4 5ก็จะเหลือ5หลักพอดีนะ หลักที่1หลักที่2ขอโทษจ้ะ หลักที่2แล้วนะ หลักที่3หลักที่2แล้วนะจ๊ะ ต่อด้วยหลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6แล้วก็หลักที่7พอได้โซ่3โซ่3แล้วเราก็จะทำ double crochet ลงไป2หลักตรงนี้นะ1 2หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet ไปทุกหลักตรงนี้นะ2แล้วนะจ๊ะ เราลองนับดู หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9 10 แถวต่อไปนะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นด้วยโซ่สี่ โซ่สี่เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับ ทำ double crochet ลงไป 3 หลัก หลักที่ 1 หลักที่ 2 แล้วก็หลักที่ 3 ต่อด้วยโซ่ 9 จริงๆแล้วแถวนี้นะจ๊ะ ก็จะเหมือนกับแถวแรกที่เราขึ้นต้นเลย แถวที่ 1อ่ะจะเหมือนกันเลยนะจ๊ะ ทำ single crochet นะ ต่อด้วย single crochet ลงในช่องนี้นะจ๊ะ 5 ครั้ง ครั้งที่ 1 2 3 4 5 ก็จะได้แบบนี้นะ 5 ครั้งเสร็จแล้วก็โซ่ 9 ตรงนี้เป็นโซ่ 9 นะ พอโซ่ 9 แล้วเราก็ถัก double crochet 4 ครั้งลงในช่องนี้นะ 1 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ตามด้วยโซ่ 9 โซ่ 9 เสร็จแล้วทำ single crochet 5 ครั้ง ครั้งที่ 1 2 3 4 5 ต่อด้วยโซ่ 9 จะถัก double crochet นะจ๊ะ ลงที่ 3 หลักสุดท้าย แล้วก็ในช่องนี้อีก 1 หลัก รวมแล้วเราก็จะได้ 4 หลักด้วยกันนะ 1 2 3 หลักสุดท้ายก็คือหลักที่ 4 ให้สังเกตว่าแถวที่กำลังถักนี้นะจ๊ะ ก็จะเหมือนกับแถวที่ 1 แถวที่จะถักถัดไปก็จะเหมือนกับแถวที่ 2 ลายจะซ้ำลายเดิม ตรงกลางนี้มี 4 เพิ่มมาหน้า 2 หลัง 2 ก็จะกลายเป็น 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ลักษณะนี้เนาะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอนะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน เราเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า